สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูอีฟนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในหัวข้อเรื่อง asking weight and height การถามถึงน้ำหนักและก็ส่วนสูงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนั้นเราจะถามได้ว่าอย่างไรและตอบว่าอย่างไร แต่ว่านะคะตามวัฒนธรรมของชาวต่างชาติแล้วนะคะ การถามถึงน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆนะคะเขาก็เลยมักจะไม่ค่อยถามกันนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือคุณครูถามหรือไปโรงพยาบาลคุณหมอคนไข้สอบถามประวัติอะไรอย่างนี้ก็จะอาจจะมีถามถึงน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ การถามถึงน้ำหนักและส่วนสูงนะคะ ถามเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร และมีคำศัพท์อะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะเรามาดูคำศัพท์ก่อน vocabulary นะคะคำศัพท์คำแรกนะคะ ให้นักเรียนฟังแล้วก็ออกเสียงตามไปด้วยนะคะ how how แปลว่า อย่างไร หรือเท่าไรนะคะ tall tall แปลว่า สูงนะคะ how tall how tall สูงเท่าไหร่นะคะคำต่อมา are are เป็นอยู่คือนะคะ เป็น verbs to be อาจจะแปลว่าเป็น อาจจะแปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคือนะคะ ในรูปประโยคนะคะคำต่อมานะคะ you you หมายถึงคุณนะคะคำต่อมานะคะ centimeter centimeters centimeter นะคะ แปลว่าเซนติเมตรนะคะ ต่อมา weight weight หมายถึงน้ำหนักนะคะคำต่อมานะคะคำสุดท้าย kilograms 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 นะคะกิโลกรัมนะคะ แปลว่ากิโลกรัมนะคะ นี่เป็นคำศัพท์นะคะที่คุณครูเลือกมาที่อยู่ในประโยคการถามน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็อาจจะจดบันทึกลงในสมุดด้วยก็ได้นะคะ เพื่อช่วยเตือนความจำของนักเรียนเองนะคะ จะได้จำได้นะคะ ว่าคำศัพท์คำไหนแปลว่าอะไรบ้างนะคะนักเรียนจะได้จำได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของประโยคในการถามน้ำหนักถามได้ว่าอย่างไรนะคะ ออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ How much do you weigh? How much do you weigh? คุณหนักเท่าไหร่ คุณหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วเรามีน้ำหนักเท่าไหร่ เราก็ตอบจำนวนตัวเลขเราก็เรียนมาแล้วนะคะจำให้ได้นะคะ ในคำตอบนี้นะคะ เขาตอบว่า I weigh 50 kilograms.
I weigh 50 kilograms นะคะฉันหนัก 50 กิโล ถ้าเกิดว่ามีคนมาถามเรานะคะ เราก็ตอบน้ำหนักของเราเองนะคะ เช่นเขามาถามคุณครู How much do you weigh? คุณครูก็จะตอบว่าสักเท่าไหร่ดีหุ่นดีๆ I weigh 40 กิโลกรัม คุณครูหนักแค่ 40 กิโลเองนะเบาๆนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ การถามถึงส่วนสูงถามได้ว่าอย่างไรนะคะ How tall are you? How tall are you? แปลว่า คุณสูงเท่าไหร่ คุณสูงเท่าไหร่ เราก็ตอบว่า I'm 150 centimeter tall. I'm 150 centimeter tall นะคะฉันสูง 150 เซนติเมตรนี่นะคะ นี่คือคำตอบเวลามีคนถามเรา หรือชาวต่างชาติสมมุติเขาเดินมาเขาอยากถามว่าคนนี้ดูสูงแปลกๆนะ เขาเดินมาถามเรา How tall are you? How tall are you? นะคะ เราก็ตอบว่า I'm 150 centimeter tall. I'm 150 centimeter tall นะคะ นี่คือคำตอบนะคะ สมมติมีคนมาถามเรานะทีนี้คุณครูมีคลิปนะคะ ตัวอย่างการสนทนาย่อยๆนะคะ เกี่ยวกับการถามตอบน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะคะ ให้นักเรียนไปดูคลิปกันเลย
ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกน้ำหนักและส่วนสูงกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ถ้าน้องๆต้องการถามคนอื่นว่าน้ำหนักเท่าไหร่ จะสามารถใช้ประโยคคำถามว่า
How much do you weigh?
และถ้าน้องๆต้องการตอบคำถาม หรือบอกน้ำหนักของตนเองบ้าง ก็สามารถขึ้นต้นประโยคว่า I weigh แล้วตามด้วยน้ำหนัก และใส่หน่วยเป็น kilograms ไว้ท้ายประโยคค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ
How much do you weigh?
I weigh 45 kilograms.
และน้องๆทราบไหมคะว่า อักษรย่อของ kilogram คืออะไร เราสามารถเขียนคำว่า kilogram ด้วยอักษรตัวย่อ kg แต่การอ่านนั้น เรายังอ่านว่า kilogram เหมือนคำเต็มค่ะ เช่น
I weigh 43 kilograms.
ต่อไปเป็นการถามส่วนสูงบ้างนะคะ เราจะใช้ประโยคว่า
How tall are you?
หมายถึงคุณสูงเท่าไหร่ และเราสามารถตอบคำถามนี้ได้ โดยขึ้นต้นประโยคว่า I am ตามด้วยความสูงของตัวเอง และหน่วยเป็น centimeters tall ไว้ท้ายประโยคค่ะ น้องๆดูตัวอย่างนะคะ
How tall are you?
I'm 151 centimeters tall.
น้องๆทราบไหมคะคำว่า centimeter ก็มีอักษรย่อเช่นกันค่ะ นั่นคือ cm ซึ่งน้องๆต้องอ่านเหมือนคำเต็มว่า centimeter นะคะ เช่น
I'm 153 centimeters tall.
โอเคนะคะ คลิปก็จบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ บทสนทนานะคะ การถามแล้วก็ตอบเกี่ยวกับน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนะคะ การออกเสียงหรือสำเนียงต่างๆนะคะนักเรียนสามารถฟังจากคลิปวิดีโอที่ครูให้ดูไปเมื่อกี้ได้นะคะเราจะได้ฝึกฝนฝึกซ้อมกันนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของใบงานของเรานะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เกี่ยวกับน้ำหนักส่วนสูงที่เราเรียนมาวันนี้นี่แหละ มีอยู่ 2 ใบงานนะคะ ใบงานแรกนะคะ ให้นักเรียนเติมบทสนทนาเกี่ยวกับการถามตอบน้ำหนักและส่วนสูงให้สมบูรณ์นะคะ โดยมีบทสนทนาระหว่างคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะ โดยคุณครูนะคะกล่าวทักทายนักเรียนก่อนคุณครูพูดว่า Good morning student Good morning student แล้ว student เนี่ยนะคะนักเรียนเนี่ยจะต้องตอบคุณครูว่ายังไงนะคะ ต่อมาคุณครูก็เลยถามนักเรียนว่า How tall are you? How tall are you? จำได้ไหมคะประโยคนี้ถามว่าอย่างไร แล้วเราจะตอบว่ายังไงนะคะ ต่อมาประโยคต่อมาคุณครูก็เลยถามต่ออีกว่า How much do you weigh? How much do you weigh? ถามว่ายังไงนะคะ อันนี้ถามถึงอะไรนะคะ ให้นักเรียนตอบลงมา อันนี้เป็นความจริงของนักเรียนเองนะคะ เพราะว่าคุณครูถามในส่วนของนักเรียนนะคะจำนวนตัวเลขความสูงหรือน้ำหนักก็ให้ตอบตามความจริงมาดูใบงานที่2นะคะ ใบงานที่2นักเรียนเห็นไหม มีเด็กๆอยู่ทั้งหมด 4 คนนะคะ คนแรกนะคะซาร่า แอนนา ตีน่า แล้วก็แซมนะคะ มีผู้หญิง 3 คนผู้ชาย 1 คน แล้วเขาจะถามว่ายังไง ดูตัวอย่างข้อแรกนะคะเขาถามว่า How tall is Anna? How tall is Anna? เขาถามว่าแอนนาเนี่ยสูงเท่าไหร่ เราก็มาดูที่แอนนานะแอนนา นี่ไง แอนนาสูงเท่าไหร่คะ 152 นี่อยู่ข้างบน แล้วแอนนาเป็นผู้หญิงใช้ he หรือ she คะ he or she ผู้หญิงใช้ she นะคะ ดังนั้นคำตอบก็จึงเป็น she is 152 centimeter tall นะคะ She is 152 centimeter tall นะคะ ก็คือแอนนาเนี่ย เธอเนี่ยสูง 152 เซนติเมตรนะคะคำตอบก็ประมาณนี้นะคะ ให้เรียนดูชื่อไปทีละคนว่าชื่อเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วมีส่วนสูงเท่าไหร่ แล้วก็ตอบลงไปให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะใบงานของเราก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ให้เรียนตั้งใจทำนะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ทักแชทมาถามคุณครูเป็นการส่วนตัวได้นะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ ในส่วนของเรื่องนี้พร้อมทั้งประโยคแล้วก็คำศัพท์นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ See you bye.